สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับสู่กิจการลาดนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูสินค้าตกแต่งรถยนต์ของแท้สำหรับรถใหม่ป้ายแดงกันนะครับไม่ว่าจะเป็นยูคาร์สี่ประตูสามห้าประตูนะครับหรือจะเป็นรถขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ว่ามีรถมาดูบ้างเดี๋ยวพาไปดูกันนะครับสินค้าที่ร้านกิตการาจเนี่ยมีหลายรายการเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กของแท้นะครับยางใหม่นะครับหนึบหนับเลยโช้คแต่งนะครับรวมถึงท่อ ที เค เอส นะครับก็เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวพาไปดูเลยครับเราก็มีหลายตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ
โซนของยางนะครับ
Toyo อาร์ วัน อาร์ เส้นละ สามพัน กว่าบาทเองนะครับสำหรับขอบสิบห้านะครับอย่างรถแจ๊สซิตี้นะครับสี่ประตูห้าประตูเนี่ยก็เบื้องต้นจะแนะนำขอบสิบห้าก่อนนะครับล้อพร้อมยางราคาโปรไม่แพงเลยนะครับเริ่มต้นที่ หนึ่งเก้าเก้า เท่านั้นเองราคานี้ได้ล้อแท้นะพร้อมยางใหม่เลยรวมถึงถ้าเป็นตัวอื่นนะครับยาง Dunlop Continental ก็มีตัว อาร์ อี ศูนย์ สี่ ก็มีนะครับ Hankook อาร์ เอส สาม ก็มีให้เลือกนะครับหลายตัวเลยที่ร้าน นะครับมาเดี๋ยวพาไปดูเพิ่มเติมมีตัวไหนบ้างนี่จะเป็นส่วนของยางนะครับราคาคุ้มนะฮะยางหนึบยางไลซิ่งมีให้เลือกครบเลยครับผม นี่ในส่วนของโช้คนะครับโช้คตัดเกลียวนะครับไม่ได้เป็นตัว GAB HE นะครับราคา หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนั่นเองได้โช้คสี่ต้นเลยนะครับพร้อมสปริงโหลดนะครับโช้คตัวนี้ก็สามารถปรับสูงต่ำได้นะครับรวมถึงสไลด์กระบอกได้โดยไม่ต้องมีสปริงนะครับตัวนี้โช้ค GAB เนี่ยก็จะรับประกันอยู่ที่หนึ่งปีนะครับหรือถ้าใครมีงบหน่อยเคยแนะนำเป็นตัว H-Drive นะครับ H-Drive ตัวนี้นะครับ ปรับแข็งอ่อนได้สองระดับนะครับประกันสองปีเลยนะครับแล้วก็สไลด์กระบอกด้วยนะฮะตรงรุ่น Jazz Vios Yaris City นะครับ Mazda สองใส่ได้หมดเลยนะครับพวกนี้รวมถึงถ้าเป็นของ Civic เอฟ ซี เอฟ เค ก็มีนะครับมีหลายรุ่นเลยไงสอบถามได้สำหรับตัวนี้ นี่เป็นส่วนของท่อนะครับท่อจะเป็นอย่างเช่นตัวนี้จะเป็นของเอ่อสวิตนะครับตัว ใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็จะเป็นตัวของท่อ Xpander ก็มีนะครับรวมถึงรถกระบะนะครับปลายคาร์บอนก็สวยงามนะครับนี่ฮะจะเป็นสกรีน ที เค เอส ปลายคาร์บอนนะครับทั้งเส้นอยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับตัวนี้ตั้งแต่ท่อนกลางถึงท่อนปลายให้เลยนะครับส่วนล้อแม็กนะครับสำหรับขอบสิบห้าเนี่ยก็ ล้อที่ร้านเราจะเป็นของแท้นะครับไม่ว่าจะเป็น Enkeituning นะครับ Konig หรือเอเวนติกนะครับราคาล้อพร้อมยางที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นั่นเองนะครับล้อใหม่สี่วงยางใหม่สี่เส้น หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับล้อเดิมสามารถ turn ได้ด้วยนะรถใหม่ป้ายแดงนะครับมีสีดำสีน้ำตาลไม้สีขาวสีเทากันให้เลือกแล้วก็สีดำนะครับดูได้เลยว่าชอบตัวไหน โอเคได้ถึงแล้ว ร้อน ได้เลยครับ อย่างตัวล้อสักครู่นี้ที่เราแจ้งไปนะครับล้อพร้อมยางราคานะครับเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นั่นเองเป็นล้อแท้สี่วงนะครับแล้วก็ยางใหม่สี่เส้นยางใหม่ที่เป็นของ Continental นะครับรวมถึง Falken นะครับราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นั่นเองสำหรับคนที่มีงบหน่อยนะฮะก็จะแนะนำยาง ไอ ศูนย์ ศูนย์ สี่ Bridgestone นะครับราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับยางใหม่สี่เส้นเบอร์ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบห้า หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบห้า แล้วก็ล้อแม็กนะครับเลือกลายได้เลยครับประมาณนี้ Enkei Tuning Konic แล้วก็ Advantage ล้อของแท้น้ำหนักเบานะครับส่วนใครอยากได้ครบเซ็ตหล่อๆเลยนะครับก็จะแนะนำเป็นตัวล้อแท้ยางแล้วก็สตั๊ดปรับเกลียว GAB HE นะครับราคาอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคานี้ลดได้อีกถ้าสำหรับคนที่เอาล้อเดิมมา turn ป้ายแดงนะครับหรือใครมีล้อแม็กของแท้อยู่แล้วก็สามารถ turn ได้เช่นกันนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทนะครับได้ล้อใหม่สี่วงยางใหม่สี่เส้นรวมถึงโช้คสตั๊ดปรับเกลียว GAB HE นะครับแต่สำหรับสายซิ่งที่ชอบเทพสุดเลยล้อสวยยางหนึบโช้คปรับแข็งอ่อนได้นะครับก็จะแนะนำในเซ็ตอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยได้ล้อใหม่สี่วงนะครับยางเป็นตัว อาร์ วัน อาร์ นะครับโตโย หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ สิบห้า หนึ่งเก้าห้า ห้าห้า อาร์ สิบห้า เลือกได้เลยนะครับแล้วก็โช้คนะครับเลือกได้สองตัวนะครับจะเป็น H-Drive นะครับปรับแข็งอ่อนได้สามสิบสองระดับนะครับประกันสองปีหรือเป็น GAB SS นะครับปรับแข็งอ่อนได้เหมือนกันปรับสูงต่ำได้ทั้งคู่เลยนะครับสามอยู่ที่ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน นะครับล้อใหม่สี่วงแล้วก็ยางหนึ่ง อาร์ วัน อาร์ รวมถึงโช้คสตั๊ดตัวเทพ
ตัวนี้นะครับ
ครับผมเป็นล้อใหม่นะครับ Enkei Made in Japan นะครับของแท้ทั้งทุกชุดนะครับที่ร้านเราขายนะครับ Enkei Japan ตัวนี้ก็มีอยู่สามลายให้เลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นลาย อาร์ ที เอฟ วัน นะครับ Enkei อาร์ ซี วี ห้า รวมถึง Enkei พี เอส ศูนย์เจ็ด นะครับล้อพร้อมยางใหม่นะครับ Falken Continental นะครับอยู่ที่ราคา สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับเท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าเกิดใครอยากได้ยางดีหน่อยก็จะแนะนำเป็นตัว Bridgestone ไอ ศูนย์ สี่ นะครับราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน บาทนะครับ สี่หมื่นสี่พัน บาทได้อะไรบ้างล้อของแท้ของใหม่เลย Made in Japan นะครับได้สามลายนี้เลือกได้เลยแล้วก็รวมถึงยาง อาร์ วัน อาร์ สี่เส้นลายซิ่งเลยครับผม นะครับก็ใครสนใจสินค้าที่ร้านนะครับติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด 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 หก ห้า สี่ สาม นะครับร้านกิจการาดนะครับอยู่ตรงเส้นสุขุมวิทบางนานะครับใกล้ บี ที เอส อุดมสุขนะครับเซ็นทรัลบางนาแล้วก็รวมถึงศูนย์รเก้านะครับร้านอยู่ตรงข้ามเฉลิมพระเกียรติซอยสามสิบเก้าริมถนนใหญ่นะครับใครมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็โทรสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์นี้นะครับยินดีบริการครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ